สถานีวิทยุมก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญรับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย พบกับความรู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะเจ้า มาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงพมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยทำแล้วนะเจ้า ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มก.จังหวัดเจียงใหม่เครือข่ายมก.สี่ภูมิภาคทั่วประเทศนะเจ้า ออนไลน์และ PODCAST นะคะ วันนี้นะเจ้าพบกับท่านเดิมนะเจ้า น้องบิวนะเจ้า ตันติกรนรบาลนะเจ้า พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ สังกัดศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วันนี้นะเจ้าเรามานำเสนอเรื่องใหม่เจ้าเพื่อนเจ้า เรามาอู้เรื่องสุขภาพแบบองค์รวมเจ้าปะอุยมะอุยเจ้านะคะ สุขภาพองค์รวมคือ Holistic Health นะเจ้า มีภาษาอังกฤษมาเฮือตัวเนอะ วันนี้นะเจ้าสุขภาพองค์รวม Holistic Health นะเจ้า มันจะรวมอย่างใดเดี๋ยวเรามาว่ากันไปนะเจ้า การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ยเป็นว่าคือการดูแลนะเจ้าคือครบทุกด้านของความเป็นมนุษย์บ่ได้แยกส่วนในการให้คำนึงถึงองค์ประกอบในร่างกายนะเจ้า เช่น ร่างกาย จิตใจ สังคม จิตวิญญาณ ให้มีภาวะสมดุลคงไว้ซึ่งสุขภาวะที่ดีนะเจ้า เปิ้นว่าอย่างอี้นะเจ้า ประกอบด้วยสี่ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งนะเจ้า คือด้านร่างกายเจ้า ด้านที่สองนะเจ้า ด้านจิตใจ สาม มิติด้านสังคม สี่ มิติทางจิตใจและก็สติปัญญาเจ้า มิติทางด้านร่างกายนะเจ้า โดยทั่วไปนะเจ้า ร่างกายของมนุษย์นะเจ้า ทั้งภายในและภายนอก ยึดเอาความแข็งแรงนะเจ้า และความสมบูรณ์ของร่างกายที่ไร้โรคภัยเป็นสำคัญนะเจ้า เนาะ อันนี้เราจะยึดส่วนนี้เป็นสำคัญเลยนะเจ้า เนาะ ด้านร่างกายก็คือเกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ยเจ้า จะต้องสมบูรณ์แข็งแรงแบบมีโรคภัยใดๆทั้งสิ้นนะเจ้า ข่าวเปิ้นว่า คุณตาสว่างอีเนาะ จันพรามนะเจ้า นักวิ่งวัยเก่าอายุหนึ่งร้อยสี่ปีนะเจ้า จากจังหวัดระยอง วิ่งด้วยระยะเวลา สาม สิบสองจุดสองสอง วินาทีวิ่งร้อยเมตรนะเจ้า อุ้ยมันน่าเชื่อเลยนะเจ้ารุ่นอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปโอ้ตายตายตายละเราจะอยู่ถึงก็คะเนี่ยกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ห้าชอนตะวันเกมอันนี้ข่าวข่าวเมื่อตอนนั้นนะเจ้าน้องข่าวที่สองนะเจ้า เด็กชายอาญาพอมาน่าเพอมาน่านะเจ้าอายุสิบปีเด็กอ้วนที่สุดในโลกน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลกรัมลดน้ำหนักเก้าสิบกิโลนะเจ้าในระยะเวลาสองปีเพราะอยากออกไปเล่นกับเพื่อนๆเจ้าเนี่ยหันกอเด็กชายอาญานะเจ้าด้วยความที่ตัวหลวงเนาะไปเล่นกับไผ่ก็ไปเล่นไม่ได้อยู่ก็แต่แต่ในอยู่ก้าที่ในบ้านอย่างเดียวนะเจ้าก็เลย บ่ไหวแล้วอยากออกไปเล่นกับเพื่อนแต่ด้วยสภาพร่างกายแกบ่พร้อมเจ้าแกก็เลยจำเป็นต้องลดน้ำหนักเจ้าเก้าสิบกิโลนะเจ้าภายในสองปีเพื่อที่ว่าจะได้ออกไปเล่นกับหมู่เพื่อนเจ้าน่าเอ็นดูนะฮะแต่สุดท้ายประสบความสำเร็จละลดน้ำหนักได้แล้วนะเจ้าในด้านที่สองนะเจ้ามิติทางด้านจิตใจนะเจ้า สภาวะทางจิตใจหรืออารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์โดยมีหลักจัดการสภาวะความเครียดเพื่อบ่ให้เกิดวิกฤตทางอารมณ์นะเจ้านะคะในส่วนของจิตใจเราก็ต้องดูแลจิตใจเราให้ ผ่องใสให้ผ่องแผ้วนะเจ้าคืออยู่ในสภาวะแบบว่ายิ้มอ่อน <laughs> นะเจ้าเป็นลักษณะนั้นเนาะจะไปให้มันอยู่ในสภาวะคิ้วผูกโบนะเจ้าจะไปยื้อจะไปให้มันได้อยู่ในสภาวะคร่ำเครียดนะเจ้าดังเช่นข่าวนี้นะเจ้า ผวากระทั่งหมู่บ้านหนุ่มคลั่ง ถือมีดอาละวาดแม่ลูกอ่อนโดดกำแพงหนี เพื่อนๆขึ้นพอนะคะป้าอุ้ยแม่อุ้ยขึ้นพอนะเจ้า แม่ แม่ลูกอ่อนยังต้องกระโดดข้ามกำแพงหนีเพราะว่าหนุ่มคลั่งเปิ้นอาละวาดเจ้าเปิ้นถือมีดเตียวในหมู่บ้านเนาะเอ็นดูเนาะในภาพข่าวเนี่ยเจ้าแม่เปิ้นก็เตียวตัวหลังเปิ้นก็เป็นดีเอ็นดูนะเจ้าว่าเออลูกก็เป็นอย่างนี้เนาะเนี่ยค่ะถ้าเราจัดการสภาพจิตใจบ่ได้ก็จะเกิดสภาวะสภาวะเครียดลักษณะนี้นะคะ อ่ะต่อไปข่าวที่สองเจ้าแอบอ่านข่าวผู้ฟังผวาชายหืนบุกข่มขืนหมูผวาชายจิตวิปริตบุกข่มขืนหมูท้องแก่ในคอกของเจ้าบ้านกลางดึกนะเจ้าเจ้าของได้ยินเสียงหมูร้องผิดปกติคิดว่าหมูจะออกลูกนะเจ้ามองไปหันใจสภาพเปลือยล่อนจ้อนตะโกนไล่ตกใจวิ่งหนี พบ ทิ้งไว้ก้าหอยตีนกับถุงลำที่นำมาเทหลอกล่อหมูก่อนก่อเหตุโอ้สมัยนี้ก็ได้เนาะต่างอื่นต่างใดก็มีปะเลอก็บ่ไปเนาะบ่อายเนี่ยนะฮะมันลงที่น้องหมูเอ็นดูน้องหมูนะเจ้าเนี่ยเจ้าบ้านก็เลยต้องมายืนชี้ชี้ที่เกิดเหตุเจ้าว่า สถานที่เกิดเหตุคือจุดนี้ที่ไอ้น้อยนี่มาก่อเหตุไว้นะเจ้าเนาะในส่วนของส่วนที่สามนะเจ้ามิติทางสังคมสิ่งแวดล้อมทางสังคมบ่ว่าจะเป็นครอบครัวชุมชนหรือที่ยะการซึ่งแต่ละระดับจะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะเจ้าเดี๋ยวเรามาฟังเนาะว่าด้านมิติทางสังคมเป็นอย่างไรพ่อง นะเจ้ามิติทางสังคมเราก็ต้องอยู่ในในในครอบครัวนะเจ้าบ้านนะเจ้า คนรอบข้างที่ดีเนาะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฮานะเจ้าถ้าเกิดคนใดความสัมพันธ์บ่ดีกับเฮาเฮาก็หลีกเลี่ยงนะเจ้าบ่ต้องพบบ่ต้องปะนะเจ้าเฮาหลีกเลี่ยงเฮาไปทางคนที่เปิ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเฮาเนาะจิตใจเฮาก็จะได้เบิกบานไปตัวเชื่อมโยงไปกับข้อสองพอจิตใจเบิกบานร่างกายเชื่อมโยงไปยังข้อหนึ่งนะเจ้าร่างกายเฮาจะแข็งแรงสมบูรณ์แหมนะเจ้าแต่ถ้าเกิดมิติทางสังคมมันบ่ดีเฮาจะแย่อย่างไรดีนะคะดังเช่นเนี่ยค่ะข่าวนี้นะเจ้า จีบสาวบติดฉุนทุบรถขู่ทำร้ายน่ากลัวนะคะสังคมสมัยนี้หนุ่มพยายามจีบสาวมานานหลายเดือนแต่จีบบติดกลับเกิดอาฆาตแค้นบุกไปทุบรถของฝ่ายหญิงจนพังแล้วยังส่งข้อความมาขู่ทำร้ายสารพัดวิธีเนี่ยเจ้าถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอู้กันอู้กันมองกันแล้วมันบา มันบาสปากแล้วว่าเจ้าน้องปะอุ้ยไม่อุ้ยเนาะถ้าเกิดอู้กันอยู่กันแล้วพอหน้ากันแล้วมันบาใจอะค่ะมันก็เลิกลากันไปดีกว่าเนี่ยไปทะเลาะกันเดือดกันทำให้เกิดการเข้าของเสียหายดีบดีจะเสียชีวิตนะเจ้าเนาะสมัยนี้ก็จะหันว่าหลายๆคนด้านความรักนะเจ้าอายุเนี่ยมันใช่ปัญหาเนอะหันออกข่าวนะเจ้าอายุแปดสิบเก้าสิบแต่งงานกันก็เปลือนะคะเนาะเฮาเกิดมาเตื้อหนึ่งมีชีวิตเตื้อหนึ่งก็ขอให้ได้มีความสุขนะเจ้าเนาะสักหนึ่งอย่างแล้วก็ว่ากันไปตามตามคราวตามวาระนะเจ้าเพราะเกิดเตื้อเดียวตายเตื้อเดียวเนาะนะเจ้าข่าวนี้หำเมาะ ยิงลูกเขยระแวงฮุบสมบัตินะเจ้า ระแวงฮุบสมบัติพ่อตาหลอนยาซันโวลูกเขยสามนัดเจ็บสาหัสเจ้าเนาะนี่เกิดจากพ่อตาเจ้า พ่อตาหลอนยาเนาะก็เลยทำให้ซันโวนะคนไทยซันโวก็คือยิงปืนเนี่ยเจ้าเนาะสามนัดรัวๆลูกเขยนะเจ้า รับเคราะห์ไปเจ้าเป็นจะอันนะเจ้า ไปต่อเจ้าเนี่ยน่ากลัวเนอะสังคมไปถึงวันนี้ก็น่ากลัวไปถึงวันนะเจ้าข้อที่สี่นะเจ้าในด้านที่สี่นะเจ้ามิติทางสติปัญญานะเจ้าเนาะสติปัญญาจิตปัญญาเจ้าความรู้ความฉลาดความรู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้ ความศรัทธาในตนในตัวเก่าและมีความหวังต่อความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะเจ้าเนาะถ้าเกิดเฮามีศรัทธานะเจ้าเฮามีศรัทธาเฮามีใจเนาะเออเฮามีใจเฮามีศรัทธาเฮามีความหวังนะเจ้ามันก็จะทำให้เฮา บรรลุเป้าหมายนั้นบรรลุความสำเร็จนั้นๆบรรลุกิจการงานใดๆนะเจ้าเนาะแต่ข่าวนี้บ่ฮู้ว่าบรรลุหรือบ่บรรลุบ่ฮู้นะเจ้าอดีตสามีข้างซาตานเจ้า ยังคุกคามอดีตสามีข้างซาตานว่ายังคุกคามเหตุชอบไปดูดวงนะเจ้าสามีเปิ้นชอบไปดูดวงเจ้าแล้วพอดูดวงเสร็จเขาไปปะหมอดูที่ว่าดีก็ดีนะเจ้าแต่ถ้าเกิดไปปะหมอดูที่บ่ดีนะเจ้าเปิ้นบอกว่าโอ้มีซาตานตวยรังควานอยู่คอยคุกคามนะเจ้าพอสามีได้ยินอย่างอี้จากหมอดูเสร็จก็กลายเป็นว่าคุ้มข้างว่ามีซาตานนะเจ้าตวยตวยตลอดเวลากินบ่ได้นอนบ่หลับสุดท้ายข้างอาละวาดไปโพดปุ้นเจ้าหงยาสวนปรุงปุ้นเนาะนะเจ้าถ้าบ้านเฮานี่ก็หงยาสวนปรุงปุ้นนะเจ้านะคะเพื่อที่จะได้ปรับยงปรับยานะเจ้ามโหซาตานแท้มโหซาตานลวงกับมโหนะเจ้าเอาไปต่อข่าวนี้เป็นข่าวดีๆอีกหนึ่งข่าวด้านด้านความเชื่อด้านความศรัทธานะเจ้าด้านความจิตปัญญานะเจ้าเนาะเพื่อให้เกิดความศรัทธาพอเกิดความศรัทธาแล้วก็มันก็จะดีเป็นอย่างทุกอย่างนะเจ้าถ้าเราศรัทธาแล้วมันก็จะสำเร็จมันก็จะสำเร็จเนาะนะเจ้า ข่าวเป็นว่าพบน้ำศักดิ์สิทธิ์โผล่ในหมู่บ้านเจ้าบ้านแห่ตักดื่มกิน นะเจ้าพอสืบไปสืบมาพบว่า เป็นน้ำที่ซึมจากบ่อส้วมซึมออกมาจากบ้านต่างข้างแหมกำ เพราะท่อใต้ดินแตกเจ้าบ้านเมื่อทราบว่าเป็นน้ำจากส้วมซึมอาเจียนกันตึงหมู่บ้านซึ่งก่อนก่อนหน้านะคะ เป็นปรากฏว่าตาน้ำพญานาคไอ้เนาะตาน้ำพญานาค บ้านเจ้ามีตาน้ำพญานาคน้ำพุทธน้ำพุทธบ้านใดก็ว่าตาน้ำพญานาคนะเจ้าเนาะตาน้ำพญานาคมีบ้านเจ้านี่มีหิมกำแพงบ้านเจ้านี่เลยเจ้าเนาะเจ้าบ้านเฮาพอเฮากระจายข่าวไปนะคะว่าบ้านเจ้ามีตาน้ำพญานาคกินแล้วมันดีจะอันมันดีจะอี้มันปวดมันเมื่อยมันเบา ตัวเนาะตัวลองมากินแล่มากินเนี่ยตาน้ำพญานาคบ้านเจ้ามาแล่มาแล่เนาะ ปากต่อปากปากต่อปากกลายเป็นว่าจากหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดแปดเป็นซาวซาวเป็นร้อยร้อยเป็นห้าร้อยห้าร้อยเป็นพันเจ้าเนาะก็มาตักดื่มกินตาน้ำพญานาคข้างบ้านเจ้านะคะ ตักกินไปสักวางนะคะมันก็มันมันจะมันไม่ใช่แค่ตักกินอย่างเดียวนะคะมันก็ต้องมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาเนาะบูชาเปิ้นว่าเออเฮาได้มา มาขออนุญาตเฮาได้เอามาดื่มกินแล้วมันดีมันจะอั้นมันจะอี้มันปวดที่ปวดมันหายที่คลายมันก็ดีขึ้นกลายเป็นหายสนิทตัวเบานะเจ้าพอมาจุดธูปจุดเทียนนักๆเข้านะเจ้าปรากฏว่า หิมกำแพงแหมฟากนึ่งเป็นห้องน้ำแหมบ้านนึ่งนะเจ้ามันก็อึกทึกคึกโครมนะฮะอึกทึกคึกโครมเสียงดังเนาะเปิ้นก็เลยว่าเออเปิ้นย้ายห้องน้ำแล้วดีกว่าเปิ้นย้ายห้องน้ำดีกว่าเปิ้นจากห้องน้ำบ้านห้องน้ำแบบบ้านคนมันก็มีห้องน้ำหลายห้องเนาะมันก็ย้ายจากห้องนี้ไปไปแหมห้องนึงดีกว่าไปเข้าตังปูนดีกว่าตังหิมนี้เปิ้นตาน้ำพญานาคกันเฮาย้ายไปเข้าฝั่งปูนดีกว่าเนาะเจ้าบ้านไปได้ดื่มน้ำตาน้ำพญานาคก็ได้สะดวกเฮาก็เข้าห้องน้ำได้สะดวกตัวอะค่ะหลังจากที่ย้ายไปห้องน้ำไปเข้าเพิกปูนบ้านต่างข้างย้ายห้องน้ำเนาะไปเข้าห้องน้ำเพิกปูนนะเจ้าเอ้าคราวนี้เกิดปัญหาเจ้าน้ำหิมตาน้ำนะเจ้าตาน้ำแห้งน้ำแห้งตาน้ำพญานาคแห้งนะเจ้ากลายเป็นว่าเอ้าแล้วยังไงกันเนี่ยก็ต้องขุดหาตาน้ำเจ้าเพราะว่าน้ำตาน้ำของตาน้ำพญานาคตาเนี่ยค่ะตามันดีเนาะกินแล้วมันคลายมันเบาไปหมดที่เอ็นเข้าแคบมันก็เกิดจะบันดาลว่าหายเจ้าก็ต้องขุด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 หาตาว่าอ้าวตามันมีตังใด เก้าตามันมีตังใดเก้าของตาน้ำพญานาคมีตังใดปรากฏว่าขุดไปขุดมาเอ้ยธัมโมสังโฆไปปะใส่ต้อแตกเจ้าเนาะเป็นต้อแตกต้อแตกแบบปอต้ออย่างเป็นต้อซีเมนต์เอ้ยเอ้ยบนเอ้ยแหมกำเนาะกลายเป็นว่าเออเป็นต้อส้วมเป็นแตกเอ้เจ้ากลายเป็นว่าโอ้หลังจากที่ได้รับหูรับทราบว่าเป็นน้ำส้วมบ้านต่างข้างเนาะเจ้าหากแตกหากแตนหากปุ้งกันเลยเจ้าเนาะเป็นจะอันจากเดิมที่เคยหายเอ็นเข้าแคบหายนะเจ้ากลายเป็นว่าปิกมาเจ็บมาปวดมาเมื่อยมาอย่างเก่าหูอีเนาะบ่คุดหา ต่อตาน้ำพญานาคเหียจะดีกว่านะเจ้าสู้ฮือหูก็อย่างอันแล้วก็เงียบจบหายไปหายก็หายดักเซฟดีกว่าเนาะดันไปขุดหาต้นต่อว่าต้นต่อไปเป็นอย่างไรนะเจ้าก็เป็นที่มาของสี่หัวข้อที่เกิดเอ่ยมานะเจ้าเนาะในส่วนสุดท้ายก็เป็นในส่วนของ ความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าเออความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าความเชื่อและความศรัทธานะเจ้าเนาะดังนั้นแล้วสุขภาพแบบองค์รวมนะเจ้า Holistic Health นะเจ้าก็จึงประกอบด้วยสี่ด้านที่ได้เอ่ยไปแล้วนะเจ้าหนึ่งด้านร่างกายนะเจ้าร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงสมบูรณ์นะเจ้าสองด้านจิตใจนะเจ้าจิตใจเราก็ต้องผ่องใสผ่องแผ้วคิดดีทำดีนะเจ้าด้านที่สามด้านสิ่งแวดล้อมด้านสังคมนะเจ้าคิดดีทำดีอยู่ดีสิ่งแวดล้อมดีนะเจ้าสี่นะคะ จิตปัญญานะเจ้าก็ต้องมีความคิดที่ดีมีสติ กลั่นกรองให้รอบคอบให้ ครอบคลุมในทุกมิตินะเจ้าเนาะเพื่อที่ว่าจะได้มาเหมือนตาน้ำพญานาคที่เอ่ยไปเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะเจ้าเนาะเป็นจะอันนะเจ้า สุดท้ายแล้วนะเจ้าก็ต้องขออนุญาตอำลาพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าเนาะด้วยหัวข้อสุขภาพองค์รวม Holistic Health นะเจ้าเตือนหน้าพบพบกันใหม่นะเจ้าในหัวข้ออะยังก็ยังมาฮู้เลยนะเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบหาข้อมูลก่อนนะเจ้าแล้วก็จะได้มาพบกันใหม่นะเจ้าก็ขออนุญาตล่ำลานะเจ้าปิดมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงพมจ.เชียงใหม่ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเตือนหน้ายินดีจัดนักเจ้าวันนี้ตะอีก่อนนะเจ้าขอบพระคุณเจ้าขอบพระคุณค่ะสวัสดีเจ้าแล้วก็สวัสดีค่ะ